ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทยบายอิชิสไตล์ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้ ทีมแห่งอนาคตเลยนะช้างศึกชุด U-20 ปีรวมดาวรุ่งฟอร์มปังกับเส้นทางสู่ชุดใหญ่โดยทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 17 ปีได้แสดงให้เห็นแล้วว่าตอนนี้พวกเรานั้นเริ่มสร้างสายเลือดใหม่ขึ้นมาทดแทนพี่ๆในชุดใหญ่แล้วซึ่งจะเด็ดมีลาภคือขุนซือใหญ่ของทีมชุด U17 ปีที่ไปสร้างผลงานคว้ารองแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนรุ่นอายุไม่เกิน 16 ปีหลังปราบเวียดนามในรอบรองก่อนจะไปแพ้จุดโทษจิงโจ้ทีมชาติออสเตรเลียสกอร์รวมแล้วกว่า 8-9-8 ในครั้งนี้ โดยแต่การเป็นพระรองในรายการดังกล่าวเราก็ได้เห็นนักเตะฟอร์มดีกว่าที่ก้าวขึ้นมาพร้อมจะเป็นอนาคตกับทีมชาติในชุดต่อไปนั่นก็คือชุด U-20 ปีโดยโปรแกรมชุด U-20 ปีชิงแชมป์อาเซียน 2025 รอบคัดเลือกของทีมชาติไทยถูกจับตามองไปอย่างมากเพราะจะเป็นการรวมทีมของชุด U17 ปีรวมไปถึง U20 ปีก็ที่อกหักในรอบรองชนะเลิศกันมาแล้วซึ่ง U20 ปีจากการร่วมทัพของเอเมอร์สัน เปเรล่ากุนซือชาวบราซิลปราบทีมชาติออสเตรเลียในรอบรองทว่ากลับพ่ายวิวให้กับเจ้าภาพอีเหนาทีมชาติอินโดไป 1-0 ในการแข่งขันฟุตบอลรายการชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี 2024 นะโดย U17 ปีที่โดดเด่นผสมผสานกับ U20 ปีที่อยู่ในช่วงกำลังสร้างฟอร์มน่าสนใจจริงๆกับฟุตบอล U20 ปีชิงแชมป์เอเชีย 2025 รอบคัดเลือก 3 เกมที่จะฟาดแข้งในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้ 25 กันยายนทีมชาติไทยพบฟิลิปปินส์ 27 กันยายนทีมชาติไทยพบบรูไนและ 29 กันยายนทีมชาติไทยพบกับทางด้านของอิรักไม่เพียงเท่านั้นเพราะทางด้านของ เคียรันไบรอันจากสโมสรพอร์ช วาเล่ FC มีอีปิกจากสโมสร FC อูเทรกเลียมมหาชัยคาแมนจากสโมสรฮามาบี้ FC อาเดรียนสกุมานจากสโมสรมันโม FF หรือว่าอิรวันการานิเย่สโมสรโอลิมปิกลียงฟรินช์ฟานจากสโมสร คาบรูซัส SC แล้วก็บรูคัสทูเลอร์จากสโมสรโบรตันยูไนเต็ดโดยรายชื่อบรรดาลูกครึ่งนะฮะบางส่วนที่เคยมีข่าวกับทีมชาติไทยชุด 20 ปีมาก่อนหน้านี้อาจจะถูกดึงตัวเข้ามาช่วยทีมเช่นกันก็เป็นได้ในครั้งนี้เห็นได้จากฟอร์มการเล่นของเอราวันการานิเย่ดาวเตะลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสที่ลงเล่นกับทางด้านของทีมชุด U23 ปีก่อนจะโชว์ฟอร์มร้อนแรงปังปุริเย่กลายเป็นนักเตะความหวังในอนาคตของทีมชุดใหญ่เลยก็ว่าได้สำหรับทีมชุด U20 ปีถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่ออย่างแท้จริงในการสร้างทีมเนื่องจากว่านักเตะชุดนี้ ผลผลิตของแข้งเยาวชนเพื่อที่จะต่อยอดไปสู่ทีมสำรองของชุดใหญ่หรือชุด U23 ปีกันต่อไปในครั้งนี้นั่นเองนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรและชุดนี้จะเป็นยังไงอนาคตของทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงน้องจณิสตาไหปลาร้าหักพลาดช่วยชบาแก้วอุ่นไชนีสไทเปนะ โดยการนี้ทางด้านของจณิสตาจินันทุยากองกลางของทัพชบาแก้วได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณไหล่ขวาจากการลงเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องเมื่อวันที่ 1 สิงหาคมที่ผ่านมาล่าสุดจณิสตาจินันทุยาได้รับการเข้ารับการรักษาณโรงพยาบาลศรีมิติเวชในขณะนี้เป็นที่เรียบร้อยและจะพลาดลงเล่นฟุตบอลอุ่นเครื่องช่วยฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยพบกับไชนีสไทเปโดยหลังจากที่ได้เข้ารับการวินิจฉัยจากแพทย์ผลการเอ็กซเรย์และก็ MRI ปรากฏนะว่าข้อต่อกระดูกไหปลาร้าเนี่ยหักนะฮะและต้องได้รับการผ่าตัดโดยเร็วที่สุดสำหรับโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลอุ่นเครื่องนัดพิเศษ International Women IX Hibernation Match ทีมชาติไทยจะพบกับไชนีสไทเปวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคมเวลา 18 นาฬิกาณ สนามแพทสเตเดียมแฟนบอลเข้าชมได้ฟรีถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ช้างศึกฟุตบอลชายทีมชาติไทยและก็ FA Thailand ในครั้งนี้นะโอ้โหเป็นว่างานนี้ก็น่าสงสารน้องเขาเหมือนกันนะฮะก็ฝากไปให้กำลังใจน้องคนนี้กันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญยูไนเต็ดควงแขนจูบิโรอิวตะจากญี่ปุ่นนะฮะคว้าชัย2นัดติดคิดว่าจำจากฝูงช้างศึกU13 ปี International Football Invitation 2024 โดยฟุตบอลรายการช้าง U13 ปี International Football Invitation 2024 ที่โรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีโดยมี 6 ทีมจาก 4 ประเทศเข้าร่วมการแข่งขันประกอบไปด้วยคงทันยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้จูโดอิวตะจากญี่ปุ่นเกียวโตซังงะจาก FC โตเกียวและก็จากญี่ปุ่นนะฮะและก็จิงดา FC จากจีน เมืองทองยูไนเต็ดจากไทยอัสสัมชัญยูไนเต็ดจากไทยที่เป็นเจ้าภาพในครั้งนี้ โดยการนี้วันที่ 1 ที่ผ่านมาเป็นวันแรกของการแข่งขันโดยรอบเช้าเตะนัดแรกที่สนามหญ้าเทียมราฟาเอลทีมเจ้าสัวน้อยอัสสัมชัญยูไนเต็ดลงสนามพบกับเกียวโตซังงะจากญี่ปุ่นซึ่งเกมนี้ทีมเจ้าสัวน้อยอาศัยความเฉียบคมในการเข้าทำและก็บุกไล่ยิงประตูทำเอาชนะไปได้ถึง 5-0 โดยได้ประตูจากภูริวัฒน์บัวเจริญ 4 ประตูนาทีที่ 19 22 33 และก็ 34 กับทางด้านของอาซูโคบุเกะของโตเกียวซังงะทำเข้าประตูตัวเองไปด้วยอีก1ลูกในขณะนี้ส่วนคู่ที่ 2 เมืองทองชนะจิงดา FC จากจีนไป 2-0 โดยได้ประตูจากทางด้านของราชรัชการวงจันทร์นาทีที่ 43 และก็สุพนัททองคำนาทีที่ 45 โดยคู่ที่ 3 คงทันยูไนเต็ดจากเกาหลีใต้แพ้จูเบโรอิวตะจากญี่ปุ่นไป 0-2 โดยได้ประตูจากอิกาวะโคเฮ คูคาวะคินสุเกะส่วนรอบบ่ายที่สนามว่องประชานุกูลเป็นนัดที่ 2 โดยอัสสัมชัญธนบุรีคู่แรกอัสสัมชัญยูไนเต็ดชนะเมืองทองไป 2-0 โดยได้ประตูจากสินทราไล่ชิมนาทีที่ 17 นะฮะและก็ภาคินตั้งสิริกุลนาทีที่ 45 คู่ 2 เกียวโตซังงะ FC ชนะคงทันยูไนเต็ดไป 5-1 โดยเตียโก ได้ประตูจากทางด้านของเคียวกะทากาฮาวะ 2 ประตู และก็ชุนตะโอคุดะ มาซายะนากามุระ คิชิน ทันซูชิกะ คนละประตู ส่วนคงทันได้จากทางด้านของชินซังกี คู่ 3 จิงดา FC แพ้จูเบโรอิวตะไป 0-4 โดยจูเบโรอิวตะได้ประตูจากทางด้านของโคอิคาวะ และก็โชคิคุกาวะ คิกิอิตาคาตะ และก็ฮารุกะทาชิตะสำหรับทางด้านของโปรแกรมการแข่งขันบินต่อไปนี้ วันที่ 2 สิงหาคม รอบเช้าเริ่มแข่งเวลา 9 นาฬิกา คู่แรกเมืองทองพบจูบิโรอิวตะ คู่ 2 เกียวโตสังงะพบจิงดาคา FC คู่ 3 อัสสัมชัญยูไนเต็ดพบกับทางด้านของคงทันยูไนเต็ด คู่ทุกคู่นะฮะที่สนามหญ้าเทียมราฟาเอลวาราน ส่วนรอบบ่ายเริ่มแข่งกันเวลา 13:15 น.คู่แรกเป็นเกียวโตสังงะพบจูบิโรอิวตะ คู่ 2 เป็นเมืองทองพบคงทัน คู่ 3 เป็นอัสสัมชัญยูไนเต็ดพบจิงดา FC ทุกคู่เนี่ยเตะกันที่สนามว่องประชานุกูลอัสสัมชัญธนบุรี โดยสามารถติดตามผลการแข่งขันได้ทางช่องอัสสัมชัญยูไนเต็ดในขณะนี้ เป็นว่างานนี้เด็กไทยชุดนี้ถือว่ามีดีกรีไม่ธรรมดาครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ กรุงเทพคริสเตียนไล่เจ้าเทพศิรินทร์ศึกมิตซูบิชิไดมอนด์คัพในครั้งนี้ โดยงานนี้ทางด้านของทางฝั่งทางเทพศิรินทร์เจ้ากรุงเทพคริสเตียน 1-1 โดยเทพศิรินทร์จะไปวัดแชมป์สาย A กับอุระวะเรดในเกมสุดท้ายในรอบแรกของศึกมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีไดมอนด์คัพ 2024 โดยการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนในรุ่นอายุไม่เกิน 14 ปีมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีไดมอนด์คัพ 2024 ภายใต้การสนับสนุนของบริษัทมิตซูบิชิเฮฟวี่อินดัสทรีประเทศไทยจำกัด ผู้สนับสนุนรายใหญ่อย่างเป็นทางการของสโมสรอุระวะเรดแห่งประเทศญี่ปุ่น พันธมิตรของทีมกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดใน matchday ที่ 2 ในวันศุกร์ที่ 2 สิงหาคม ที่ธันเดอร์โดมสเตเดียม โดยคู่แรกเนี่ยเป็นการแข่งขันในสาย A เทพศิรินทร์ที่ลงเล่นนัดแรกณกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัย ที่เกมแรกแพ้อุระวะเรด 1-2 ยังไม่มีคะแนนในขณะนี้ โดยครึ่งแรกเนี่ยยังไม่มีสกอร์เสมอกันอยู่ 0-0 ส่วนเกมครึ่งหลังสู้กันอย่างสนุกนะฮะนาทีที่ 52 เทพศิรินทร์ขึ้นนำไปก่อนจากตัวสำรองอย่างสวรุษนาคราชนะฮะยิงให้กับเทพศิรินทร์ขึ้นนำไป 1-0 ถัดมา 2 นาทีนาทีที่ 54 กรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยตามตีเสมอได้ทันควันจากลูกยิงของพระสุธามั่นเหมาะเสมอสกอร์เสมอกันไป 1-1 เวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมเสมอกันไป 1-1 โดยเกมสุดท้ายเทพศิรินทร์จะแข่งชิงแชมป์สาย A กับอุระวะเรดใครชนะจบที่ 1 สาย A เข้าไปรอชิงชนะ ถ้าเสมอกันจะเป็นอุระวะเรดที่จะจบสาย A ในครั้งนี้ นั่นเองนะ และนี่ก็เป็นที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by อิชิอิสไตล์ประจำวันที่ 3 สิงหาคม 2567 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ